โอกาสต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์สามเณร และขอเจริญพร สาธุชนทั้งหลาย วันนี้ จะเป็นวันกฐินของวัดป่ารัตนวัน เป็นวันมหาบุญมหากุศล ที่สำเร็จได้ เพราะพวกเรามีจิตศรัทธา ในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นามของคณะสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงของวัดป่ารัตนวัน และครูบาอาจารย์ที่มาร่วมด้วย ก็ขอสาธุอนุโมทนา ในบุญกุศลในน้ำใจ ของพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่านทุกคน ที่ได้ช่วยให้งานนี้สำเร็จบริบูรณ์ทุกประการ ก็น่าสาธุอนุโมทนาพร้อมเพรียงกัน ในบุญกุศลที่เราทำ และขอแบ่งส่วนกุศลนั้น แก่ มารดาบิดา ผู้มีพระคุณทั้งหลาย อินทร์พรหมเทพเทวดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ก็ขอได้รับส่วนกุศลนี้ด้วย ก็ในโอกาสนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนา ต่อจากนี้ไป ก็จะได้ให้พร ในงานถวายผ้ากฐินที่วัดป่ารัตนวัน ในที่นี้แก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ขอให้ตั้งใจรับพรทุกคน ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ
สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ อิติปิโส
ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะ นุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
มาที่หลัง อาจารย์จะต้องขออภัยเพราะ จากคนที่ เป็นภาพ ทีนี้แต่ว่าที่จริงจะมาอาตมาสั่ง 10,000 เล่มนะ มันก็จะมาอีก ก็เลยสนทนาที่หลังก็ให้หลวงพ่อขอสัมภาษณ์ได้ไหม ก็เลยเอาแล้วกลายเป็นเรื่องราวทีนี้ ก็ทำประโยชน์มากมาย เช่นอาตมาทำแผนที่